ก็ วันนี้ ถือโอกาสมาเยี่ยม ที่โตเกียวด้วย ก็ มาแบบ ฉุกละหุกแล้วก็โปรแกรมก็ค่อนข้าง ถี่ มีเวลาอยู่ที่นี่สัก สองชั่วโมงหรืออะไรประมาณนั้นนะแล้วแต่ หลวงพี่จ่อยท่าน <laughs> จัด ท่านพาใส่รถไปไหนก็ไปตรงนั้นนะ วันนี้ก็ เช้า กุมมะสายไซตามะบ่ายโตเกียว เย็นวัดปากน้ำค่ำอิบาราคิ และเช้าพรุ่งนี้บินกลับเมืองไทยไปนอนเมืองไทยนะ ก็ใช้ช่วงเวลาที่ ติดตามหลวงพ่อพรหมดิลกท่านมาที่คานากาวะ แล้วก็พอ ส่งท่านเสร็จก็ขออนุญาตท่านว่าขออยู่ต่อ มาเยี่ยมเยียนสมาชิกที่นี่แล้วก็มาคุย งานนิดนึงเรียกอย่าเรียกว่าอะไรคุยงานมาอัปเดต อัปเดตข้อมูลนิดนึง เนาะแล้วก็ได้ถือโอกาสมาเยี่ยมสมาชิก แต่ละวัดด้วย ว่าเป็นอย่างไรก็ เปลี่ยนหน้าหน้าใหม่ก็มีหน้าเก่าก็เยอะ หน้าเก่าก็มันก็ไม่เก่าอย่างเดียวแล้วตอนนี้มันก็เริ่มแก่ก็มี เนาะ เผลอแป๊บเดียวก็สมาชิกเรา บางคนก็มาตั้งแต่วัยรุ่นเนาะสาวๆ <laughs> ตอนนี้ก็ เริ่ม โรยโรยกันไปบ้างเนาะ ยกเว้นนั่งข้างหลังนี่หน้าเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย <laughs> มาถึงที่นี่ก็ต้องมาถามหาคนนี้นะ <laughs> คนสำคัญ ชื่ออะไรนะแม่ตาใช่ไหมแม่ตา ทำไงถึงเหมือนเดิมเนี่ยฮะ <laughs> มีสูตร ก็ เดี๋ยวก็จะ คุยงานกันต่อนิดหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องการทำงานอัปเดตเรื่องเรื่องงานเรื่องคน เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องแนวทางการทำงาน บ้าง แต่ส่วนใหญ่ที่นี่ก็ถือว่าระบบการทำงาน ผ่านการ อะไรอะ ผ่าน การกลั่นกรองกันมา เป็นเป็นสิบปียี่สิบปี ถือว่าระบบก็ลงตัวถ้าเป็นส่วนใหญ่ อาจจะต้องมีที่จะต้องอัปเดตบ้างตามยุคสมัยก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ เท่าที่ดู ของ ญี่ปุ่น ศูนย์หลายๆแห่งก็ทำกิจกรรมกับคนท้องถิ่น ได้มากขึ้นเมื่อเทียบกับช่วง ห้า ปี สิบ ปีก่อนนะนะ ก็ที่เห็นก็มีที่ ที่นี่ที่โตเกียว ที่โทชิงิ แล้วก็ที่กุมบะ กุมบะก็บอกเจ้าว่าท่านบอกว่า สร้างคราวนี้เสร็จก็พอแล้วนะ เดี๋ยวจะได้มีเวลา ทำงานเผยแผ่ แต่ก็ก็เป็นหน้าชื่นที่น่าชื่นชมชื่นใจ เพราะว่า ทำเสนาสนะที่เหมาะสม เป็นเป็นหน้าเป็นตาของหมู่คณะด้วย สร้างอาคาร ที่พักอาคารปฏิบัติธรรม ซึ่งก็เหมาะสม ทางโทชิงิก็เหมือนกันก็ดีเป็นที่ที่ไปแล้วก็พักผ่อนนอนสบายหลับสนิท อืม อืม เสียดายรอบนี้ไม่มีโอกาสพักค้างนะโตเกียวต้องไปพักที่บาราคิ สมัยก่อนมาญี่ปุ่นทีไรก็ต้องมานอนที่นี่แหละ ชั้นชั้นห้าใช่ไหมอ๋อพระอยู่ชั้นหกนะ สมัยก่อนเดินขึ้นบันไดไป เพราะว่า ลิฟต์ยังไม่ซ่อมสมัยก่อนลิฟต์เสียบ้างอะไรบ้าง ก็ ดี สมาชิกเจ้าหน้าที่ตอนนี้มี เก้าคนมั้งใช่ไหมเห็นไหม เก้าคนกี่คนเนี่ย เก้าคน ส่วนพระก็หก ชั้นสี่มีอยู่สอง แล้วก็ไปอยู่พักด้วยกันรวมกันหมดเนี่ย ทำกิจวัตรเหมือนกันหมด ปีนี้ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งของญี่ปุ่นก็คือว่ามีงานของสมัชชาสงฆ์เข้ามามากขึ้น ก็ พอถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องทำงานกับ กับ กับชุมชนหมู่สงฆ์นะ ก็จะช่วยเอื้อในการทำงานของเราในพื้นที่ด้วย ในการต่อพาสปอร์ตหนังสือเดินทางอะไรต่างๆ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีกับการขยายงานของเรานะฮะ แต่ยังไงก็ตาม ก็ต้อง มาย้อนดูเป้าหมายหลักที่มาเผยแผ่กันในต่างประเทศ ก็คือเรื่องของการ เผยแผ่กับคนท้องถิ่น เผยแผ่ขยายวิชาธรรมกาย นำสันติสุขไปสู่ชาวโลกนะ เป็น เป้าหมาย เป้าเรียกว่าเป็นเป้าหมายเดียวเลยที่ ส่งหลวงพ่อท่านส่งพวกเรามา ต่างประเทศ มาทำหน้าที่ตรงนี้นะ สิ่งต่างๆก็ตาม เรื่องการเรียนเรื่องภาษา โน้ตฮาวเทคโนโลยีการทำงานอะไรทั้งหลาย ก็ล้วนเป็นไปเพื่อการ เผยแผ่วิชาธรรมกาย หรือแม้กระทั่งที่จะไปทำงานเชื่อมอะไรคณะสงฆ์ก็ตามก็ก็มองว่า สุดท้ายก็ให้มาเอื้อเอื้อต่อการทำงานเผยแผ่ของเรา เผยแผ่กับคนท้องถิ่นนี่คือเป้าหมายหมุดหมายสำคัญ ของเราที่เรามาทำหน้าที่ตรงนี้ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ตามเรื่องของการมาทำหน้าที่เผยแผ่เราก็ต้องรู้ว่า จริงๆก็คือ ส่วนหนึ่งของการสร้างบารมีของเรา เราสร้างบารมีที่เมืองไทยก็ได้ที่ไหนที่ไหนก็ได้แต่ว่าเหตุปัจจัยตอนนี้มันทำให้เรามา มาสร้างบารมีที่นี่ การสร้างบารมีก็คือการ การสั่งสมบุญของเราที่มัน เข้มข้นจนเป็นบารมี เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้ เข้าถึงธรรมเข้าถึงวิชาธรรมกายเมื่อบุญบารมีเราเนี่ยเต็มเปี่ยม วิธีการที่ถูกต้อง เวลาที่เหมาะสม เราก็จะเข้าถึง เราไม่ใช่สร้างไปแบบ ทำไปวันๆจนกระทั่งบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงๆเรากำลังอยู่ในสเต็ปไหนขั้นตอนไหนเพื่ออะไร นะฮะ ก็อยากให้มา มาโฟกัสตรงนี้ให้ชัด พอตรงนี้ชัดเราจะรู้ว่าเรากำลังอยู่ตรงไหน นะฮะ ทั้งหมดทั้งปวงในการที่เรา สั่งสมบุญสร้างบารมีก็ให้ได้เข้าถึงธรรม ถ้าเป็นอย่างหลวงพ่อธรรมะท่านว่าก็ต้องเข้าถึงวิชาธรรมกาย อันนี้คือเป้าหมายของนักสร้างบารมีที่จะไป ถึงที่สุดแห่งธรรมก็ต้องตรงนี้ถ้าเป้าหมายเราตรง เราก็จะไปสู่เป้าหมายตรงนั้นได้แต่ถ้าเป้าหมายเราไม่ตรงหรือเป้าหมายเราไม่ชัดเราก็จะ เดินทางไปก็เริ่มเหมือนอยู่ในหมอกในควัน ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไปแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหน อยู่นานๆก็ไม่ใช่ว่าจะจะชัดนะบางทีก็เบลอเหมือนกันนะอยู่นานๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เอามาย้ำให้พวกเราได้ได้ตระหนัก ตรงนี้ให้ดีแล้วก็อย่า อย่าประมาทเรื่องวันเวลาจริงๆพวกรุ่นเก่าๆที่อยู่ตรงนี้ก็เริ่ม เริ่มสังเกตตัวเองก็เริ่มเห็นว่า เอ๊ะมันก็ไม่ได้แข็งแรงสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเหมือนก่อนแล้วนะนะ งั้นก็ ก็ต้องไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในวัย ไม่ประมาทในเวลา ยังมีเรี่ยวแรงยังมีโอกาสในการสั่งสมบุญแล้วก็ทำของเราให้เต็มที่ พอมันไม่ใช่โอกาสเราแล้วเนี่ยมันก็ มันก็จะล่วงเลยไปมันก็จะผ่านไป นะเรี่ยวแรงกำลังเรามันก็จะลดถอยลง เนาะ นั่นก็ทำให้เต็มที่บุญ บุญเฉพาะหน้าของเราอ่ะ ก็คือว่า มันเป็นบุญของเราเราก็ทำ มันยังไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ถ้าใช่เราก็ทำให้มันเต็มที่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะมากมาย อยู่วัดสร้างบารมี ไม่ต้องคิดเยอะหรอก คิดสร้างบารมีวันๆให้ดีแล้วก็เป้าหมายให้ชัดเจน เนาะ ถ้าจะสรรเวลาได้จริงๆก็อยากให้ทุกรูปทุกคนได้ กลับไปเมืองไทยปฏิบัติธรรมสองสัปดาห์นะ ที่ผ่านมาติดช่วงโควิดก็คงจะไม่ได้ไม่ได้กลับไปนาน แต่พอมีโอกาสกลับไปได้แล้วก็อยากให้กลับไป ไปนั่งธรรมะกัน ช่วงหลังก็เปิดไซต์ที่เขาใหญ่ก็ชอบกันสมาชิกชอบมีที่เดินเยอะเลย หลายร้อยไร่ ไปสบายเลยเดินเพลิดเพลินจน หาทางกลับห้องปฏิบัติธรรมไม่เจอ <laughs> ไปเรื่อย แต่ก็ก็นั่งกันได้ดีหลักสูตรสองสัปดาห์ก็ทำกันได้ดี อยากให้กลับไปนั่งกัน จัดสรรเวลาหมุนเวียนกันได้เนาะ ส่วนเจ้าวาดก็มีเวลากำหนดอยู่แล้วว่าช่วงรับต้นสมบัติปลายปีก็กลับไปปฏิบัติธรรมกันด้วย ก็ฝาก เอาไว้สั้นๆวันนี้แล้วกันเนาะว่าเดี๋ยวต้องไป ประชุมคุยงานกันต่ออีก
ต้องเป็น ต่อเนื่องกัน ที่เป็นคำ
คือถ้าเป็นสมาชิกก็มีข้อกำหนดอย่างนี้อยู่แต่ถ้าไม่สามารถที่จะ กลับไปได้ระยะเวลายาวขนาดนั้นเนี่ย ก็ถ้าได้อย่างน้อยปีละสองสัปดาห์ก็ดีส่วนอีกสองสัปดาห์ไม่ใช่ไม่นั่งก็ต้องมานั่ง คอร์สออนไลน์กัน ก็มีอยู่ใช่ไหมกำหนดคอร์สออนไลน์อยู่ บรรยากาศต่างกันนั่งออนไลน์กับไปนั่งจริงๆมันคนละเรื่องกันเลย ออนไลน์ตรงนี้นั่งไปเสร็จออกนอกห้องก็ไปทำงานต่อ ใช่ไหม อืม โอเคจ้ะใครมีคำถามอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องเมืองไทยเรื่องวัดใหญ่ ใครไม่ได้กลับไปนานๆหลายๆปีบ้างไหมเนี่ย หรือกลับกลับกันบ้างแล้ว เริ่มกลับกันแล้วใช่ไหม อืมอืม จ้ะ
แล้ว
สถานการณ์เรื่องอะไรอ่ะ <laughs> อย่าถามเรื่องการเมืองนะถามเรื่องการเมืองไม่มีใครตอบได้ แนวโน้มเหรอ ก็ ก็ น่าจะดีนะ น่าจะดี ดีในแง่ว่า ถ้าถ้า ถ้าเหตุการณ์ บ้านเมือง ไม่ใช่เป็นแบบอะไรอะสมัยก่อนต้องยอมรับว่า เป็น แบบ ทหารด้วยคสชอะไรต่างๆตอนวัดเรามีเรื่องโดนล้อมก็เพราะตรงนี้ด้วยแหละ ตอนนี้พอกลับมาปกติก็น่าจะดีขึ้น ทั้งเรื่องคดีความอะไรทั้งหลายต่างๆพอไม่มีอย่างนี้ทำให้การทำงานเราก็จะได้สะดวกขึ้น ตอนนี้เราเตรียมการเกี่ยวกับเรื่องการสร้าง เสนาสนะทั้งหลายเนี่ยโอ้โห ช่วงโควิดเขามีแต่ซบเซากันวัดเราสร้างเอาสร้างเอา สร้างจนแบบ ติดติดติดกันตลอด ทั้งอาคาร แปดสิบ ปี ซึ่งปีหน้าก็จะมีการ เริ่มใช้งานครบรอบหลวงพ่อ แปดสิบ ปี มีตึกอาสาสมัคร มีตึกอุบาสก มีตึกปราบมารสาม ตึกปราบมารหนึ่งก็เยอะ ปราบมารหนึ่งไม่เต็ม สองไม่เต็ม สามสร้างจะเสร็จแล้ว ไม่รู้ใครไปอยู่ <laughs> ก็ช่วยกันดูแล ทีนี้ก็ ก็จะมี อะไรอ่ะ มี อัปเดตข้อมูลว่า ผู้ใหญ่ใจดีก็สร้างให้เจ้าภาพสร้างให้ แต่ว่าการตกแต่งภายในอาจจะต้องเป็นเรื่อง ค่าใช้จ่ายที่วัดจะต้องดูแล ตอนนี้พอทราบกันบ้างแล้วนะ ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้จะต้องมีการ บอกมูลปัจจัยส่วนกลางก็ต้องส่งคืนเมืองไทย เพราะด้วยเหตุนี้ จะไม่ใช่แค่ตึกเดียวมันต้องหลายหลายหลายตึกหลายอาคาร แล้วยังสร้างโรงเรียนปริยัติอีก อีกหลังหนึ่งก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็ ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่า เห็น สองพัน ไร่ตั้งแต่ยังเป็นท้องนายังไม่คิดว่าหลวงพ่อจะสร้างอะไร สร้างไหวเลยที่ต้องเยอะ ตอนนี้จะไม่เหลือที่ให้สร้างแล้ว หมดแล้ว สองพัน ไร่ สร้างหมด อืม ก็ถือว่าได้ใช้เวลาช่วงชีวิตเรา สร้างบารมีเต็มที่ คุ้มค่า สำหรับคนที่เห็นอะไรมาแบบครบวงจร อืม ใช่ไหมจ๊ะ นึกแล้วก็จะต้องปลื้มเลยถ้ากลับไปดูเนี่ยปลื้ม อืม จ้ะ สาธุ มีอะไรถามไหมจ๊ะ <laughs> ไม่ถาม อืม อ้าว โอเคจ้ะ งั้นก็ อนุโมทนาทุกคน เดี๋ยวจะไปคุยงานต่อ แล้วก็ เดี๋ยวจะไป วัดปากน้ำใช่ไหม กับเป็นภารกิจต่อ สาธุจ้ะ อนุโมทนาทุกคนด้วย
สาธุ
ถ่ายรูปกันเนาะ ถ่ายรูปกันนะ